よし、やれる。このランスロットなら。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME วันนี้เราก็จะอยู่กับเกม Code Geass Lost Story คลิปรีวิวตัวละครอีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้ก็จะอยู่กับพวก สี่ ดาวตัวละครเริ่มต้น กับตัวละครอย่าง Suzaku White Knight หรือว่า Suzaku เวอร์ชั่นอัศวินสีขาว Suzaku อัศวินสีขาวจะเป็นตัวละครม้านะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่มีการกินค่าคอร์สน้อย โดยค่าคอร์สของเจ้าตัวในตอนที่อัพจนถึงเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็การปลด Awaken ระดับ เก้า เนี่ย จะมีการกินคอร์สเพียงแค่ สอง เท่านั้นเอง โดยตัวละครตัวนี้หลักๆแล้วเขาจะเอามาใช้งาน skill หนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่อง skill หนึ่งก่อน damage การโจมตีของตัวละครเนี่ยเรียกได้ว่าสูงทั้งสองค่านะครับ damage การโจมตีระยะประชิดก็อยู่หลัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage โจมตีระยะไกลก็อยู่ที่ หกร้อย ซึ่งก็คือจะเน้นการโจมตีระยะไกลซะมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้ต่อสู้ระยะประชิดไม่ได้เลย ตัวละครส่วนใหญ่แล้วมันจะเน้นการโจมตีด้านใดด้านหนึ่ง นั่นก็คือถ้าไม่ระยะประชิดไปเลยก็ต้องเป็นระยะไกลไปเลย ซึ่งการต่อสู้ระยะประชิดกับระยะไกล damage มันจะแตกต่างกันอย่างมากเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นตัวต่อสู้ระยะไกล damage การโจมตีระยะไกลก็จะขึ้นเป็น ห้าหกร้อย แต่ว่าการโจมตีระยะประชิดก็จะเหลือเพียงแค่ ร้อยสองร้อย เท่านั้น ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าค่าการต่อสู้ทั้งสองรูปแบบนั้นอยู่ไล่เลี่ยกัน เลยสามารถที่จะเอาไปใช้งานทั้งการต่อสู้ระยะประชิดและการต่อสู้ระยะไกลได้ แต่โดยส่วนใหญ่อะนะไม่ค่อยมีคนสนใจหรอกว่าจะเอาตัวละครตัวนี้ไปใช้งานเพื่อการต่อสู้หลักๆ แล้วจะเอามาเพื่อการเพิ่มค่าคอสมากกว่า การต่อสู้ของเจ้าตัวเนี่ยเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง สังกัดของตัวละครนั้นจะมีอยู่สองสังกัดด้วยกัน สังกัดแรกเลยก็คือกองทัพบริทาเนีย สังกัดที่สองก็คือกองกำลังพิเศษของกองทัพบริทาเนีย หรือว่าหน่วยของลอร์ดพุดดิ้งคาเมลอตนั่นเอง แต่ในเกมเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ชื่อว่าคาเมลอตนะครับ มันเรียกว่ากองกำลังพิเศษไปเลยนั่นเอง โอเค เราก็มาดูที่ skill ของตัวละครกันเลยดีกว่า skill แรกเลยก็คือ skill เพิ่มค่าคอร์สนะครับ โดยจะเป็นการเพิ่มค่าคอร์สให้กับทีมหลังจากที่เราวางตัวละครลงไปแล้ว ห้า วินาทีนะครับ พอวางลงไปแล้วนับวิไป ห้า วิ ถึงจะเพิ่มค่าคอร์สให้ โดยเลเวล สี่ จะเพิ่มให้ สิบเอ็ด หลังจากที่เราได้คอร์สครั้งแรกไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการนับวิใหม่ สามสิบ วินาทีครับ ถึงจะเพิ่มคอร์สให้อีกครั้งหนึ่ง โดยจะเป็นการเพิ่มให้ทุกๆ สามสิบ วินาที ซึ่งทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวางเสร็จแล้วปลดออกเหมือนกับตัวของเจเรเมียนะครับ ไอตัวเจเรเมียพี่ส้มเราเนี่ยวางเสร็จแล้วต้องปลดออกใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้วางเสร็จแล้วสามารถที่จะปล่อยแช่แป้งไปได้เลย มันเพิ่มค่าคอร์สให้เองอยู่แล้วครับ จนกว่าเราจะพอใจแบบว่าเฮ้ยกูได้คอร์สจนหนำใจแล้วว่ะ เราอยากให้ตัวละครอื่นมาช่วยเสริม damage หรือว่าเสริม skill อะไรให้ สามารถที่จะปลดตัวนี้ออกทีหลังก็ได้ ในตัวของ skill หนึ่งเนี่ยยังมีอีกหนึ่งความสามารถด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเพิ่มค่าคอร์สนั่นก็คือ การเพิ่มอัตราการเก็บเกจไม้ตายให้กับตัวละครครับ หรือคือตัวของ Suzaku เนี่ยสามารถที่จะเก็บเกจไม้ตายเต็มเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเอง โดยปกติแล้วตีหนึ่งตัวสองตัวอัตราการเก็บเกจไม้ตายอาจจะขึ้นไม่เยอะ แต่ตัวนี้อาจจะตีหนึ่งตัวสองตัวถ้าไม่ตายเต็มเลยประมาณนี้นั่นเองครับ โดยอัตราการเก็บเกจไม้ตายของเลเวลสี่นั้นจะเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยจะเป็นการเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า วินาที ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัวก็จะกลายเป็น skill level ห้า จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ไปต่อกันที่ตัวของ skill ที่สองครับ เอ่ม skill ที่สองเลขผิดนะเนี่ย ทีมงานเกมแก้ด้วย อีทีมงานแม่งใส่เลขหนึ่งเฉยเลยวะ เดี๋ยวขอกาก่อน เออ อีตรงเนี้ยเลขสองอยู่ เฉย จ้า มึงพลาดแฮะ โอเค ตัวของ skill ที่สองนะครับ ก็คือเมื่อเราวางตัวละครลงไปใน field ปุ๊บ เกจไม้ตายของหุ่นจะเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที หรือก็คือวางปุ๊บถ้าไม่ตายจะเต็มอยู่แล้ว ตีอีกไม่กี่ทีถ้าไม่ตายก็เต็มเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลห้าหรือว่าใช้งานหุ่นส่วนตัวนะครับ เกจไม้ตายจะเต็มร้อยทันทีเลยครับ ก็คือวางเสร็จปุ๊บมึงมีถ้าไม่ตายให้ตั้งแต่แรก วางปุ๊บกดใช้ได้เลยทันทีนั่นเอง Nightmare ของ Suzaku แลนสล็อตนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เวอร์ชันแรกเลยก็คือตัวของ เอ็ม วี เอส หรือว่าเวอร์ชันดาบของพี่แกแหละ เอ็ม วี เอส เป็นชื่อย่อนะครับ ชื่อเต็มพี่แกยาวไปไม่ขอพูดก็แล้วกัน เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกที่จะมาพร้อมกับตัวละครเลยใช่ไหม ต่อไปคือเวอร์ชันสองครับ ปืนวาริสปืนวาริสก็เป็นเวอร์ชันการโจมตีระยะไกล ซึ่งจะใช้ได้กับ damage ของ Suzaku ที่เน้นการโจมตีปืนอยู่แล้ว ต่อไปจะเป็นเวอร์ชันที่สาม Slash Haken โดย สาม เวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่เรียกได้ว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นเลยนะครับ เราก็จะขอพูดถึงเวอร์ชันแรกก่อนเลยก็แล้วกัน เวอร์ชันแรกเนี่ยตัวละครนั้นจะสามารถโจมตีศัตรูสองตัวพร้อมกันได้ครับ อัตราการกินคอร์สเนี่ยมันจะกินคอร์สเพียงแค่หกเท่านั้นเอง ก็จะเห็นว่ากินคอร์สน้อยนะครับ ซึ่งตัวของเวอร์ชันนี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ถ้าไม่ตายไปแล้ว มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ ก็เป็นแค่ตัว damage โจมตีระยะประชิดธรรมดา ต่อไปจะเป็นเวอร์ชันที่สอง ปืนวาริส ปืนวาริสเนี่ยมันจะกินคอร์สเยอะนะครับ โดยจะกินคอร์สสิบนะครับ ไอตัวนี้สิบสองนะ เพราะพี่ไม่ได้ปลดปืนครับ พอดีว่าใช้ตัวอื่น ไม่ได้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่เลย ถ้าเกิดว่าเราจะเอา Suzaku ไปใช้งานตัวนี้รูปแบบปืนเนี่ย การกินคอร์สก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยปกติ Suzaku จะกินคอร์สสองใช่ไหม แล้วตัวนี้กินคอร์สสิบ ก็จะกลายเป็นว่าช่วงเริ่มต้นนะ Suzaku จะเสียคอร์สไปถึง สิบสอง เลยนั่นเองครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันคุ้มอยู่ เนื่องจากว่า Suzaku damage ปืนมันแรง แล้วก็ถ้าไม่ตายของตัวละครตัวนี้นะครับ สามารถที่จะโจมตีศัตรู ห้า ตัวพร้อมกันได้ครับ ในการโจมตีปกติจะโจมตีศัตรูได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แต่ถ้าไม่ตายมัน ห้า ตัวในครั้งเดียวไง ถือว่าเป็นของที่ดีอยู่ ไปต่อที่เวอร์ชันที่สามครับ Slash Haken Slash Haken เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่กินคอร์สน้อยที่สุดนะครับ โดยจะกินคอร์สเพียงแค่สี่เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่กับ Suzaku ก็จะกินคอร์สหกสำหรับคนที่วางเพื่อที่จะใช้งานคอร์สล้วนๆเลย ไม่ต้องการอย่างอื่นเลยนอกจากค่าคอร์สก็จะเป็นการใช้งาน Slash Haken ไปครับ แล้วก็ Slash Haken เนี่ยยังมีความสามารถถ้าไม่ตายที่ไม่ได้เหมือนกับตัวเวอร์ชันดาบ เวอร์ชันดาบถ้าไม่ตายโป้งเดียวจบไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าตัวของ Slash Haken เนี่ยถ้าไม่ตายของมันนั้นค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยนึง เนื่องจากว่าถ้าไม่ตายของมันจะเป็นการเพิ่มเกราะป้องกันหลังจากที่เราใช้ถ้าไม่ตายไปแล้วครับ มันจะทำการเพิ่มเกราะป้องกัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ตัวละครเองครับ ก็คือพี่แกมันค่อนข้างที่จะเป็นสายแท้งอยู่พอสมควรในเวอร์ชันนี้ แต่ว่าถ้าไม่ตายมันโจมตีศัตรูได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้โจมตีหลายตัวเหมือนกับเวอร์ชันอื่นหลักๆแล้วแลนสล็อตเวอร์ชัน Slash Haken เนี่ยมันเหมาะสำหรับตัวละครที่ต้องการ Nightmare cost ต่ำๆนะครับ อย่างเช่นตัวของเจเรเมียอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวละครในอนาคตที่เป็นสายม้าเพิ่มคอร์สเนี่ยก็ใช้งานตัวนี้มาทดแทนได้ ปั้นไว้ก็ไม่เสียหายครับ ในเวอร์ชัน Slash Haken ที่มีการกินค่าคอร์สน้อยสำหรับคนที่ไม่มีกัสโกของคาเรนนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแลนสล็อตทั้งสามเวอร์ชันมันก็แล้วแต่สถานการณ์กับการฟอร์มทีม แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานกับตัวละครอื่นๆได้อีกหลายตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Suzaku ก็ได้ ยังได้อีกมากมายเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้งานกับ Suzaku จริงๆ แล้วแบบว่าเอาไปใช้เพื่อดึงศักยภาพเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นเวอร์ชันนี้ครับวาลิสนั่นเอง ปืนวาลิสตัวของ Suzaku ได้ใช้งาน damage ปืน แถมโจมตีศัตรูห้าตัวพร้อมกันได้ในตอนที่ใช้ถ้าไม่ตายแต่จะมีข้อเสียที่ว่าช่วงเริ่มต้นนั้นมันแดกคอร์สเยอะ ก็แค่นั้นแหละ นั่นคือข้อเสียของมันเลยเว้ย ในช่วงเริ่มต้นมันกินค่าคอร์สเยอะ แต่ว่ามันแค่ช่วงเริ่มต้นไง พอวางตัวละครไปแล้วก็จบใช่ไหมเออพอจบปุ๊บ ก็รอ สามสิบ วินาที ก็เท่ากับคืนทุนแล้ว ประมาณนี้นั่นเองครับ มันเป็นตัวที่มีข้อเสียในช่วงเริ่มต้นนั่นแหละ ต่อไปจะเป็นเวอร์ชั่นดาบหรือว่า เอ็ม วี เอส ตัวของดาบเนี่ยกลางๆ แดกคอร์สก็หก ไม่เยอะ ใช่ไหมกินไม่เยอะเท่าไหร่อืมกินไม่เยอะโจมตีศัตรูสองตัวพร้อมกันได้ ไม้ตายก็สองตัวพร้อมกันได้ ก็แค่นั้นเป็นสายกลางครับ เดินทางสายกลางตัวนี้เหมาะ กะว่าจะ damage ทั้งแผงเลยก็คงจะตัวนี้ อืม แต่ก็มีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ อันนี้ก็อย่างว่าแล้วแต่การฟอร์มทีม กับแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใส่กับตัวละครอะไร ตัวนี้ยังอยู่ได้อีกยาวๆเลย ไม่ใช่คนนะมึง หุ่น หุ่นเนี่ยอยู่ได้อีกยาวเลยครับเราก็มาดู gameplay ของ Suzaku อัศวินสีขาวแล้วก็แลนสล็อตกันเลยก็แล้วกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยพี่จะเอาแลนสล็อตเวอร์ชัน Slash Haken มา เนื่องจากว่าเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ อีที่ไม่เห็นนี่คือไม่เห็นมันบวกกับ Suzaku คนนี้นะครับ ถ้าเป็นแลนสล็อต Slash Haken กับคนอื่นนะอันนี้เห็นอยู่บ่อยๆเลย แต่สองตัวนี้บวกกันไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ ถ้าเห็นคงจะเป็นตัวของ Suzaku บวกปืนวาลิสมากกว่านะ ที่ไม่เห็นเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีประโยชน์ในช่วงต้นเกมแล้วท้ายเกมไร้ประโยชน์หรือเปล่าเอ่ย ที่มีประโยชน์ในช่วงต้นเกมเนี่ยเพราะว่า มันแดกคอร์สน้อย แล้วมันได้คอร์สเยอะครับ โดยการกินคอร์สของมันเนี่ยจะกลายเป็นคนสองหุ่นสี่ รวมกันเป็นหก เสียคอร์สน้อยไง แล้วได้คอร์สไปถึงสิบสอง ถ้าเป็นดาบกับปืนเนี่ยจะเสียคอร์สเยอะในช่วงเริ่มต้น แต่จะมีประโยชน์ในช่วงท้ายที่ damage การโจมตีสูง โจมตีศัตรูหลายตัวพร้อมกันได้ ส่วนอันนี้เนี่ยคือวางเสร็จแล้วก็แค่นั้น กูได้คอร์สเยอะอย่างเดียว กูเสียคอร์สน้อยอย่างเดียว มีประโยชน์ในช่วงต้นเกม แต่ช่วงท้ายเกมโจมตีศัตรูได้เพียงแค่หนึ่ง damage ก็เบาอีกต่างหาก มันก็จะกลายเป็นข้อเสียของมันไปครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละว่าเลยทำให้ไม่ค่อยเห็นแหละนะ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับตัวอื่นนะจะเห็นบ่อยๆเลยแบบโอ้โหที่สุด โอเค ไปลุยกันเลย
うん、相手の出方を見る。
この力、ええ。一時撤退して体勢を立て直します。大丈夫。ええ。くそ、一度下がるか。
クルルギスザク。
เราก็จะเห็นว่าตัวของ Suzaku เนี่ยพอวางลงไปแล้วนะครับ skill ที่หนึ่งจะยังไม่ทำงาน ไม่เหมือนกับไอตัวก่อนหน้านี้ที่เราวางลงไป วางลงเสร็จปุ๊บตัวของคอร์สเด้งทันที ส่วนตัวนี้ต้องรอ ห้า วินาทีก่อน ถึงจะได้คอร์สมา แล้วก็รอไปอีก สามสิบ วิถึงจะได้คอร์สครั้งถัดไป แต่ว่า skill ที่สองจะทำงานเลยก็คือการเพิ่มเกรดไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่เป็นเลเวลห้า อืมก็จะเห็นว่าเกรดไม้ตายของตัวละครนั้นเต็มทันทีครับโอเค ก็จะตามนี้แหละ จริงๆก็เสร็จอยู่แค่นี้นะมึง วางแล้วจบไม่มีอะไรแล้ว จะปลดออกก็แล้วแต่ไม่ปลดก็ได้เหมือนกัน มันหมดหน้าที่แล้วเว้ย มันมีอยู่แค่นี้เลยของตัวมัน ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันปืนวาลิส อย่างน้อยก็ได้กดไม้ตายโจมตีศัตรูหลายตัวพร้อมกันได้อยู่ <laughs> ตามนี้แหละ
任せて、やってみせる。この程度、私には効かないぞ。まずい。早く止めないと。お相手します。
この威力なら。
อ่า skill เด้งแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านไปแล้ว ห้า วินาที แล้วหลังจากนั้นก็ต้องรอไปอีก สามสิบ วินาที ตัวของ skill มันถึงจะเด้งครั้งถัดไป ในตอนนี้เราเห็นว่าเรามีโล่นะครับ โล่ในของ ซี ทู อะนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้ตายเราก็ได้โล่อีกเหมือนกัน ซึ่งโล่ของตัว Suzaku กับโล่ของ ซี ทู มันเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่ว่าเหมือนกันเนี่ยคือมันเหมือนกันตรงที่ว่ามันจะได้โล่แต่มันจะไม่ขึ้นอยู่ที่หน้า status ครับ เพราะมันไม่ใช่ค่า defense ไง มันคือการได้โล่ไปเลยตรงๆ โดยตัวของโล่ไม่ขึ้นอยู่ status อยากจะให้ทีมงานเนี่ย มึงบอกหน่อยได้ไหมว่ากูได้โล่จริงหรือเปล่า <laughs> เออ กูต้องมาดูเอาว่าตัวละครเนี่ย มันมีโล่ขึ้นมา <laughs> ก็แค่นั้น อยากรู้ว่าโล่กูจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าโชว์ว่าได้โล่ไปเลยมันจะดีกว่า ไม่ใช่ว่ามาโชว์ตรงนี้ ตรงนี้มันก็แค่บอกเปอร์เซ็นต์เฉยๆอะนะ อืม ก็นะ เวอร์ชันญี่ปุ่นยังไม่ทำเลย เวอร์ชัน global ก็ไม่ต้องไปคิดนะครับว่าจะทำตอนไหน เรื่องการโชว์ status โล่เนี่ย ผ่าน <laughs> แหมขึ้นมาทันที
やれるはずです。やれるはずです。
もっとやれるはずです。
この力があれば何度やろうと。この力があれば
もっとやれるはずです。
พยายามจะทำให้ตำแหน่งโจมตีโล่งๆไว้นะครับ จะได้เห็นถ้าไม่ตายของ Suzaku ด้วย <laughs> แบบว่าถ้าเกิดกูวางตัวละครอื่นมาทับด้วยเนี่ย ไม่ได้เห็นกันพอดีนะ แหมแหมขึ้นมาทันที
この力で、ええ、一時撤退して体勢を立て直します。誰も私を止め。
โดยปกติวางไปแล้ว
この力があれば。
เนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้เวอร์ชันปืนวาลิสเนี่ย ก็อย่างน้อยได้ยิงช่วยอยู่ด้วยไง ไอ้นี่ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปลง extra ลง challenge เนี่ย โอ้ย ที่สุดทิ่มที่ประตู
決めてみせる。
โอเค เราจะเห็นว่าถ้าไม่ตายใช้ไปแล้วต้องมีการมอบโล่ให้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าอย่างที่เราบอกไปว่ามันเป็นโล่แบบ ซี ทู โล่มันไม่ขึ้น <laughs> เออ โล่มันไม่ขึ้นโชว์เว้ย แหมเลย เนี่ย ก็มีแค่ตัว status อยู่ตรงนี้ เออ ว่ากูได้ skill โล่แล้วนะ ก็แค่นั้น แต่ไม่ขึ้นมาให้ว่าโล่กูได้เท่าไหร่ บอกแค่ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็แค่นั้น ก็นะ ต้อง up เอาว่าจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ตัวเอง Max เอส พี ของเราคือ สี่พัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พัน เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละครับ เขียนว่าเป็นเลขเลยง่ายกว่าว่ะ <laughs> บ่นต่อ โอเค ไม่ว่ากัน
さあ、ここまでが限界か。
しよう。
ここまでが限界か。ここまでが守るものが僕にもある。
次も期待してる。私、
この力がある。
手加減しない。
この威力なら。
ศัตรูก็จะโจมตีไม่เข้าอ่ะเนาะ เพราะว่าเรามีโล่อยู่ อ่ะ อันนี้เข้าแล้วโล่หมดแล้ว <laughs> โล่หมดก็แค่เรียกโล่ใหม่ โดยการใช้ถ้าไม่ตายก็แค่นั้นเลย เดี๋ยวรอกัน
守るものが僕にもある。
私も負けないから。
โอเคตัวละครหลังจากนี้ก็จะตีเราไม่ได้ เพราะเรามีโล่แล้ว
この力があれば。
อ่ะ damage ก็จะขึ้นศูนย์ แทงนิด
この力があれば。
ๆโล่หมดเรียกใหม่ เห็นไหม เกรดไม้ตายของ Suzaku เต็มเร็วจริงๆ ก็มาจากตัว skill ที่หนึ่งเอง ที่จะเพิ่มเกรดไม้ตายให้เต็มเร็วขึ้น
次も手加減しない。やるはずです。出られない。やるはず。
この力があれば。
やるはずです。
さすがだね。
英雄公女の名に恥じぬように。
เค ก็จะมีอยู่แค่นี้นี่แหละครับ กับตัวของ Suzaku แล้วก็หุ่น Nightmare ส่วนตัวของพี่แกแลนสล็อต มันก็แค่เนี้ย มันไม่ได้มีหาอะไรเลย วางเสร็จแล้วปล่อยยาวเลย ให้มีประโยชน์ก็ติดปืนวาลิสซะ เหมือนเดิมตามนั้นเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เวอร์ชันสเลนฮาเคนเอาไปใช้กับตัวอื่นน่าจะเหมาะกว่านะ ตัวที่แบบว่าแดกคอได้น้อย แล้วก็วางเสร็จแล้วปล่อยทิ้งได้เลยอ่ะ น่าจะเหมาะกว่า ตัวของ Suzaku โดยส่วนตัวคือใช้ปืนวาลิสวางเสร็จแล้วทิ้งยาว อันนี้น่าจะมีประโยชน์ ถ้าเป็นสเลนฮาเคนวางเสร็จแล้วก็ปลดออกให้คนอื่นใช้ก็ได้ เออ ไอตัวที่แม่งเพิ่มคอร์สช่วงเริ่มเลยอะวางเสร็จแล้วปล่อยออก อืม ตัวของพี่ส้มเราน่าจะเหมาะสุดแล้ว <laughs> แต่ถ้ามีกัสโกก็ใช้กัสโกไปเฮ้อแค่นั้นเลยวะ คนส่วนตัวของพี่แกก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่มีทั้งคู่ก็เวอร์ชันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ อืม ส่วนดาบก็กลางๆ เอาไปใช้ยังไงก็เรื่องของแก ดาบมันก็กลางๆไงไม่ได้มีอะไรพิเศษก็แค่นั้น โอเค ก็จะหมดลงเพียงแค่นี้นะครับ กับตัวของ Suzaku เวอร์ชันอัศวินสีขาว ไว้เจอกันใหม่ในตัวถัดไป ไปแล้วจ้า
だっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。